สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ทีมงานหงส์หยกแปดริ้วก็ยังอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้เราอยู่กันตรงตัวเมืองเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
วันนี้ผมก็อยู่กับคุณเฟียสนะครับ เจ้าของฟาร์มรวงทองฟาร์มนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะครับ ความเป็นมาของรวงทองฟาร์ม แล้วก็มาทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับของรวงทองฟาร์มด้วยครับ ให้แนะนำตัวตนเลยครับพี่
ครับสวัสดีครับผมเฟียสนะครับ
ครับ
เจ้าของฟาร์มรวงทองฟาร์มแล้วก็ ที่ร้านก็คือจะเป็นรวงทองเบิร์ดช็อปครับ
ครับผมซึ่ง ตอนนี้เราก็คุยกันในส่วนของฟาร์มนะครับ
ครับ
เพราะนอกจากจะมีร้านแล้วเราก็ทำฟาร์มทำการเพาะพันธุ์นกด้วย
ใช่ครับ ใช่
ก็มีนกหลากหลายชนิด
ใช่ครับ
นอกจากนกหงส์หยกมีนกอะไรบ้างครับ
ก็มีเลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ดจะมีขอบตาไม่ขอบตา
ครับ ครับ
forpus นะครับ cockatiel green cheek
ครับ ครับ
sun conure
ครับ
ถ้าจากที่ร้านก็จะมี Senegal ด้วยอีกอันหนึ่ง
ครับผมแล้วในจำนวนนกเยอะๆที่เราทำการเลี้ยงทำการเพาะพันธุ์เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คือ ความเป็นมาเนี่ยอันไหนที่เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆที่นำนกเข้ามา
อืมโอเค จุดเริ่มต้นเลยจริงๆเริ่มมาจากหงส์หยกครับ
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลของทุกนกเลยก็คือผมเลี้ยงหงส์หยกจากที่บ้านก่อน
ครับ
ครับแล้วก็ เห็นช่องทางก็คือเริ่มจากผมเลี้ยงที่บ้านแล้วก็มีของใช้ที่ผมซื้อมาแล้วก็ใช้อยู่แล้วในจำนวนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอลูกค้าเขาเข้าไปที่บ้านเขาก็ขอซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม ครับ อ๋อ
เป็นไอเดียว่าเอ้า ก็มาเปิดร้านเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับใช่
ครับผมเหมือนเราก็มองเห็นโอกาส
ใช่ใช่ครับ
เวลาลูกค้ามาซื้อนกอาจจะ ขอซื้ออุปกรณ์ในการเลี้ยงอะไรไปบ้าง
ใช่ครับ ใช่
เราก็มองว่าอันนี้อาจจะเป็นช่องทาง
ใช่ครับ
อีกหนึ่งช่องทางนอกจากการเพาะพันธุ์นกเลี้ยงนกแล้วเราอาจจะจำหน่ายอุปกรณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับนกไปด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ มันควบคู่กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยทำอย่างอื่น
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆนะของการ เป็นจุดกำเนิดรวงทองฟาร์ม
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่เฟียสพาไปเดินดู
ได้ครับ
ในสายพันธุ์ต่างๆว่าเทคนิควิธีการเลี้ยงการเข้าคู่การเพาะพันธุ์มีวิธีการยังไงบ้างตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซน
โอเค ครับ
ของการเพาะพันธุ์และก็การเลี้ยงนกในหลากหลายชนิดเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ในนกหงส์หยกก่อน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยว ให้ พี่เฟียสได้แนะนำแล้วกันว่า สมมุติว่า ผมอยากจะเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ย
ครับ
กรงที่เลี้ยงนก ควรที่จะมีขนาดเท่าไหร่ดีและในหนึ่งกรงเนี่ยควรมีอะไรบ้างในการเริ่มต้นเลี้ยง
อ่า ครับ ก็ถ้าสำหรับผมเนาะ
อ่า
จริงๆด้วยพอผมเป็นฟาร์มที่คนเข้ามา ดูเยอะพอสมควรเนี่ย ผมก็จะจริงๆเริ่มต้นเลยอ่ะผมมีหลากหลายรูปแบบให้เขาดูเป็นไอเดียครับเป็นหมอนเล็กบ้างแขวนรังนอกหมอนใหญ่
อืม ครับ อ่าครับผม ครับ อืมครับ
แขวนนอกแขวนในอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะครับมันจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของลูกค้ามากกว่า
อ่าครับ
ที่แบบเขาเข้ามาดูแล้วเขาสะดวกแบบนี้เขาถนัดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆกับหงส์หยกอะมันง่าย
อ่าครับ
ง่ายมากนะผมว่ากับการจัดพื้นที่กับอะไรเงี้ยก็แค่ตัวรายละเอียดมันจะไปอยู่ทางด้านในวิธีการเลี้ยงเขามากกว่า
ครับ อืมครับผม
ใช่ครับ
ก็คือหมายถึงว่า สภาพ การเลี้ยงของแต่ละบ้านเนื้อที่
ใช่ครับ
บางคนอาจจะมีเนื้อที่เยอะ
ใช่
ก็อาจจะใช้กรงหมอนใหญ่ก็ได้
ใช่ครับ
บางคนอาจจะมีเนื้อที่น้อยเราอาจจะใช้กรงที่เล็กลงมาหน่อยก็ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ดูพื้นที่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าเรามีกรงไซส์เล็ก
ครับ
เราควรแขวนรังเอาไว้ด้านนอก
ใช่ครับ
เพื่อที่ข้างในจะได้มีเนื้อที่
มีหน้าที่ใช่
ให้นกได้ออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ถ้าบางคน มีใช้กรงใหญ่เราก็ควรแขวนรังเอาไว้ด้านใน
ครับ
เพราะว่าบางทีการแขวนรังเอาไว้ด้านนอกเนี่ยบางทีอาจจะทำให้นกเขาตื่น
ครับ
แล้วก็นกไม่กล้าเข้ารังไข่
ฮะ
แขวนไว้ด้านในก็บางทีก็สะดวก กับการวางไข่ของนก
ครับ
อาจจะทำให้นกนั้นไม่ตื่นหรือบางทีเนี่ยเราทำนกหลุดก็อาจจะ หลุดอยู่ในกรง
ใช่ครับ
อันนี้ก็เขาเรียกว่ามีวิธีหลากหลายในการเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ในเมื่อเราเลือกเรามีกรงและสิ่งจำเป็นในกรงสำหรับนกหงส์หยกมีอะไรบ้าง
ของผมที่หลักๆเลยก็จะเป็น ในเรื่องของอาหารนะอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็คือผมจะ
อ่าครับ
ปกติเลยผมจะให้9อย่างนะครับ
ครับ
ก็ให้9อย่างมันจะเป็นธัญพืชรวมคือผมมาคิดอย่างนี้ว่า เขาควรจะได้สารอาหารที่มันหลากหลายครับเพราะถ้าอย่างกิน
อืมครับผม
millet อย่างเดียวทั้งชีวิตอะเหมือนคนที่กินข้าวเปล่าอย่างเดียวอะมันอิ่มจริงแต่สารอาหารมันแบบ
ครับ
มันไม่ได้ครบอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวเนาะ
อืม อ่าครับผม
ใช่ก็เลยแบบพยายามหาอะไรที่มันแบบเขาจำเป็นหรือแบบเขาหากินตามธรรมชาติเขาต้องการอะไรบ้างอะไร
อืมครับ
ก็หาให้เขาส่วนเรื่องอาหารเสริมก็จะเป็นวิตามินก้อนบ้างเนี่ย
อืม ครับ
ของครูจักอ่ะเนี่ยผมขออนุญาตโฆษณาเลย
ครับ ครับผม
แล้วก็พวกวิตามินผสมน้ำต่างๆอะไรครับก็ผมก็จะพยายามไม่ให้ขาด
ครับ อืมก็คือนกอยู่ในกรงอ่ะก็คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้านกโดยธรรมชาติเขาก็จะกิน
แล้ว
อาหารที่มันหลากหลาย
ใช่ครับ
การที่เราจับนกมาอยู่ในกรงเนี่ยเราก็ควรมีอาหารที่มันหลากหลายจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเก้าอย่างก็ได้เราอาจจะซื้อแล้วมาผสมเองก็ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผสมเองก็ได้
ตามเขาเรียกตามกำลังทรัพย์ของตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
บางคนอาจจะให้ Millet อาจจะมีข้าวเปลือก
ครับ
หรือบางทีอาจจะมีข้าวเม็ดมะเขือ
นะฮะ
หรือบางทีอาจจะ เติมข้าวลายเติมข้าวโอ๊ต
ครับ ใช่
หรือบางคนอาจจะมีเพียงแค่ millet กับข้าวเปลือกก็ได้
ใช่ครับ
เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงซึ่งการที่เราจะให้อาหารแบบไหนเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับความเหมาะสม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของแต่ละคน
ตามความเหมาะสมจริงๆไม่ได้มีอะไร
อ่า
fix อะครับเพราะแนวทางก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่มีทั้งผู้เลี้ยงใหม่ผู้เลี้ยงดั้งเดิมที่แบบ
อืม ครับ อืม
เขาทำมาจริงๆผมว่าเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมสำหรับเราอะครับสะดวกสุด
อืมใช่ก็คือเลี้ยงแล้วให้นกเขามีสุขภาพมีความสมบูรณ์แค่นั้นอ่า
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ต้องสบายใจเราถ้าเราแบบไปตามเขายึดนู่นยึดนี่มากมากเกินไปอ่ะเราลำบากใจที่แบบมันจะต้องอย่างนั้นไหมต้องอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยเอา
ใช่อ่า ครับผม ใช่ ที่เราพูด
เอาให้เลี้ยงแล้วแบบให้มันมีความสุขอะครับ
ครับที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเราอยากจะเสนอถึง
ใช่มัน
หลากหลายวิธีในการเลี้ยงนกเพื่อนๆก็จะได้นำเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง
ใช่หลากหลายวิธีครับไม่ต้อง fix มาก ใช่ครับ
เราไม่ได้มาบอกว่าเพื่อนๆจะต้องเลี้ยงแบบนี้มีอาหารแบบนี้
<laughs> ใช่ครับ
เราเพียงแค่นำเสนออีกหลากหลายมุมในการเลี้ยงนกหงส์หยกอันนี้ก็เป็นส่วนของนกหงส์หยกส่วนต่อไปจะเป็นนกอะไรดีครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆถ้าโซนนี้ก็จะเป็นหงส์หยกเยอะแหละครับแล้วก็จะมี
อ่า
green cheek มี love
เดี๋ยวเราไปดูเลิฟเบิร์ดเลยแล้วกัน
โอเคครับ
ครับผม
เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา
เลิฟ
พวกนี้แล้วก็อันนี้
เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา
ครับอันนี้ครับ
อันนี้ก็คือเดี๋ยวให้แนะนำหน่อย
ครับ
เลิฟเบิร์ดบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจขอบตาก็ไม่ขอบตามันมีความต่างกันยังไงบ้าง
โอเคครับอันดับแรกเลยถ้าจากกายภาพภายนอกอะนะครับก็คือไซส์ของเลิฟเบิร์ดไม่ขอบเนี่ยครับเขาจะใหญ่กว่านิดนึงแล้วก็
อ่า
ที่เราเรียกขอบตากับไม่ขอบเนี่ยก็คือรอบดวงตาครับ
ครับ
ถ้าขอบตาเขาจะมีเหมือนเนื้อขาวๆ
อ่าครับผม
อยู่ที่ตรงรอบดวงตานะครับอันนั้นจะเป็นเรื่องของกายภาพ
อ่าครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของลักษณะนิสัย เลิฟไม่ขอบตาเนี่ยเขาจะมีความ ผมจะบอกว่าไงความละมุนกว่า มีความเป็นมิตรกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อกว่าขอบตา
ใช่ขอบตามันจะมีความเกรี้ยวกราดอยู่สูงพอสมควร
อ่า อืมครับผม
แต่ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยมันก็สามารถทำให้เชื่องเชื่องได้
อืมก็คือ
ใช่แต่โดยพื้นฐานเขาจะมีแบบจุดต่างต่างกันอยู่หน่อยนึง
อืม ก็คือในนกเลิฟเบิร์ดสามารถเลี้ยงเป็นลูกป้อนได้
ได้ครับ
เลี้ยงเป็นนกเชื่องได้
ใช่
อ่า ก็ใน ผมเคยได้ยินมาว่าเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตากับขอบตาไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้
จริงๆแล้วต้องแยกระหว่างผสมได้ กับผสมไม่ได้ เออผสมได้แต่ผลลัพธ์มันไม่ดี
อ่า
ใช่ก็ คือมันสามารถทับกันได้มีลูกได้มี
ครับ อ่า
ขายได้แต่ที่เขาไม่แนะนำกันคือลูกมีโอกาสเป็นหมัน
อ่า อ๋อ
ใช่ครับ
อ่า
คือไม่ใช่ว่า100%จะเป็นหมันนะมีโอกาสส่วนใหญ่90%จะเป็นหมัน
ครับ อ๋อ
ถ้าคุณได้10%ไปก็ถือว่าโชคดีแต่ความเป็นหมันเนี่ยมันวัดกันไม่ได้
ครับ อืม
ใช่ครับ
ก็คือเราต้องไปทดลองในการเพาะพันธุ์เอา
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ
ก็คือ
ก็คือ
คือผสมถ้าพูดถึงผสมอะผสมได้แต่ก็เขาไม่ค่อยแนะนำกันใช่
ไม่นิยมกัน ก็คือไม่ควรข้ามสายพันธุ์
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเลิฟเบิร์ดขอบตาก็ควรคู่กับเลิฟเบิร์ดขอบตา
ใช่ใช่ครับ
ไม่ขอบตาก็ควรคู่กับไม่ขอบตา
ใช่อันนั้นน่ะมันจะได้ผลผลิตที่มันชัดเจนกว่า
อ่า
แล้วแบบไม่ต้องมาวัดดวงอะไรเลยก็คือให้มันตาม
ครับ
step เขาเราไปเล่นกันถึงแบบเรื่องสีเรื่องอะไรดีกว่าอันนั้น
เพราะบางที
น่า น่าจะสนุกกว่า
นิสัยของคนไทยบางส่วนอาจจะมีแบบ
<laughs>
ไม่เชื่อ
ครับครับ
อยากเขาเรียกว่าอยากจะแหวกแนว
ครับครับ
เอาแบบขอบกับไม่ขอบผสมกัน
อ่ะ
อันนี้เราก็เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกัน มันสามารถ ผสมพันธุ์กันได้
ได้ครับ
มีไข่ได้มีลูกได้แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้นกตัวนั้นเป็นหมันเนี่ยคือ
ใช่ สูง
90%
ใช่
เปอร์เซ็นต์ที่ไม่เป็นหมันเพียงแค่ 10%
ใช่ครับ
ดังนั้นคุณจะเลี้ยงนกแล้วอยากจะเพาะพันธุ์ให้ได้ลูกนกแล้วสามารถไปต่อยอดได้ก็ควรเอาสายพันธุ์ขอบตากับขอบตาไม่ขอบตาก็ไม่ขอบตา
ใช่ครับ ใช่
แล้วในการเลี้ยง รังไข่
ครับ
สำหรับระเบิดกับหงส์หยกต่างกันไหมขนาด
ต่างกันนิดนึงครับ เลิฟขอบกับเลิฟไม่ขอบเนี่ยมันจะมีการทำรังสองลักษณะเหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าเลิฟขอบตาเนี่ย เขาจะทำรังเองโดยการที่เราใส่หญ้าไปเดี๋ยวเขาจะคาบไปทำรังเองแต่ถ้าเลิฟไม่ขอบก็คือ
อืมครับ
จะเหมือนหงส์หยกเราต้องทำรังให้เขา
อ๋อ
ใช่ก็คือด้วยลักษณะนิสัยที่เขาเพาะพันธุ์นะครับหรือแบบการทำรังอ่ะมันก็ต่างกัน
อืม ครับ ครับ
ใช่
แล้วในส่วนของเลิฟเบิร์ดเนี่ยเราใส่หญ้าขนให้เขาไปทำรังเนี่ย
ครับ
จากประสบการณ์โดยตรงของผมที่เคยเลี้ยงมานะคือมันจะมีปัญหาเวลาที่
ครับครับ
เขามีลูกนกแล้วบางทีหญ้าเขาพันขาอันนี้เรามีวิธีการแก้ยังไงบ้าง
ครับ หญ้าพัน ขาใช่ไหมครับ ต้องหมั่นเฝ้าดูครับแล้วก็อีกอย่างเรื่องของชนิดหญ้าด้วย
อืม อ่า
ใช่ ตัวชนิดหญ้ามีผลพอสมควรแล้วก็การเฝ้าดูเขาครับถ้าแบบเราพอมีเวลา
อืม
ก็เปิดดูเขาหน่อยเพราะจริงๆพวกเนี้ยผมมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
มันจะไม่ได้มีใครอยากให้เกิดหรือมันไม่มีตัวแปรหรอกครับที่แบบเราทำแบบนี้แล้วมันจะไม่พันอะไรเงี้ย
อืมครับ
มันมีโอกาสเป็นไปได้หมดถึงเราจะพยายาม save เต็มที่แล้วโอกาส
ครับ
ก็มีอยู่บ้างครับ
อืมครับผมก็วิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือการดูแล
ใช่ครับ
คือการเขาเรียกการตรวจสอบเวลา
ช่วยจัดระเบียบเขาด้วยส่วนหนึ่ง
ที่นกมีลูก
ใช่ครับ
ควรดูบ่อยๆเพราะอันเนี้ยบอกเลยว่าประสบการณ์โดยตรงผมเคยเลี้ยง
ใช่ครับ
มาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ พอเรียนรู้ด้วยกับตัวเองแล้วเนี่ยก็คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเช็คเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ
เลยหันไปเอาแต่หงส์หยกดีกว่า
<laughs> ใช่
หงส์หยกค่อนข้างที่จะง่ายกับเลิฟเบิร์ด
ใช่ใช่ครับ
แต่เสน่ห์ความน่ารักเนี่ยก็คือเหมือนกันพอๆกัน
ใช่ครับใช่
ครับผมอันนี้ก็เป็นของเลิฟเบิร์ดแล้วก็จะเป็น
ใช่ครับ ถ้านี้จะเป็น forpus ครับ
forpus
ก็จะเป็นสีพื้นครับอันนี้จะเป็นสี blue ปกติ
ครับ forpus นี่แนะนำหน่อยวิธีการดูการเลือกซื้อสำหรับ
โอเคครับ
มือใหม่เราควรจะเลือกนกลักษณะแบบไหน
อืม ถ้าวิธีการดูเลือกซื้อก็คือดูความกระปรี้กระเปร่าครับเหมือนคนเนาะถ้าแบบตัวเขาดูสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตาใสดูเขาร่าเริงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นนกที่พร้อมที่จะเอามาเลี้ยงได้
ครับ อ่า
ใช่ครับ
ก็ดูนกที่เขาเรียกว่ามันมีความกระตือรือร้น
ใช่ใช่ครับ
เวลาที่อยู่ในกรงขายในกรงรวม
ครับ
ถ้าเราไปกระตุ้นเขาตามซี่กรงเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามีความกระตือรือร้นบินตอบสนองดีแสดงว่านกตัวนั้นเขาแข็งแรง
ใช่ครับ ใช่ เขาแข็งแรงใช่ครับดูขนดูเท้า
ครับ
ครับ
แล้ววิธีการเลี้ยงนี่ยากไหมสำหรับฟอร์พัด
ไม่ยากครับจริงๆถ้าสำหรับผมนะ
อ่า
ถ้าหงส์หยกเนี่ยคือจะง่ายสุดก็ไล่มาก็เป็น forpus แล้วก็เป็นเลิฟเบิร์ดใช่ครับ
เป็นเลิฟเบิร์ด ก็คือใน forpus นี่ หลักๆก็คือมันเหมาะกับคนที่เหมือนกับอยากเลี้ยงนกแต่ว่าไม่มีพื้นที่อยู่ตามออฟฟิศ
ใช่ครับ
ตามหมู่บ้านเสียงไม่ดัง
ใช่ใช่ ใช่เสียงไม่ดัง
ถ้าเทียบกับหงส์หยกเลิฟเบิร์ด forpus เสียงเบาสุด
จะเบาสุด ใช่ครับแล้วก็ด้วยพฤติกรรมนิสัยเขาไซส์ด้วย
อ่า อืม
ลักษณะนิสัยเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เด็กๆจะชอบ
อืมก็สามารถเลี้ยงเป็นลูกบอลเลี้ยงเป็นนกเชื่องได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ได้ครับ ใช่ครับเชื่องได้ฝึกตอนโตก็ได้หรือเราจะ
อ่าครับผม
ทำความสัมพันธ์กับเขาตั้งแต่ตอนเล็กๆก็ได้ครับ
ครับผม อันนี้เราก็มาอยู่ ในส่วนของ sun conure
ครับ
sun conure นี่เป็นนกขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
จริงๆ ผมต้องบอกว่าคนสองกลุ่มแยกต่างกันถ้าคนที่กลุ่มเล่นนกไซส์เล็กอ่ะเขาจะเรียก
ครับ
sun เป็นนกไซส์ใหญ่แต่ถ้ากลุ่มคนที่เล่นมาคอไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาจะเรียกกลุ่มไซส์เนี้ยว่าไซส์เล็ก
เป็นนกไซส์เล็กอาอ๋อ
ใช่ มันไม่ได้มีขนาดตายตัวสำหรับแต่ละบุคคลนะครับ
ครับผม
มันต้องขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเขาเล่น เล่นนกถึงไหนใช่
อ่าครับผม ก็คือถ้าเล่นนกระดับมาคอจะมองว่านกนี้เป็นนกเล็กแต่ถ้าเราเล่น
ใช่ ใช่ครับ เล่นแค่ถึง sun แค่เนี้ยเขาจะตี
พวก อ่า
sun เป็นนกใหญ่ตีหงส์หยกเป็นนกเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของแต่ละคน
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แต่ sun นี่นกตลาดเลยนะ
อืมก็คือ
<laughs> นกเศรษฐกิจเลย
ก็คือ sun conure โดยส่วนมากเนี่ยคนเขา นิยมซื้อเป็นนกเชื่อง
ใช่ครับ
อ่า ก็คือโดยส่วนมากลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างในนก sun conure
ถ้า ลักษณะนิสัยเนี่ยเขาถ้าหลักๆเลยก็จะขี้อ้อนติดเจ้าของ
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ จริงๆฉลาดพอสมควร ในราคาประมาณเนี้ยผมว่า
อืม
แล้วก็เรื่องสีเขาสดใส
ครับ
แต่ก็ข้อเสียเดียวเลยที่คนรับรู้กันก็คือเรื่องเสียง
เสียงดัง
ใช่ครับเสียงอย่างเดียวเลย
อืม สมมุติว่าแค่ตัวเดียวนี่เขาดังไหม
จริงๆผม
ถ้าเอาไปเลี้ยงเหมือนนะไปเลี้ยงเป็นเพื่อนแค่ตัวเดียวอยู่ตามคอนโดอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม ครับ ถ้าคอนโดผมไม่ค่อยแนะนำ
คือตัวเดียวเขาก็ดัง
ใช่
อ๋อ ครับ
คือเขาถ้าเขาดีอะครับดีคือเหมือนแบบถ้านกผ่าน skill มาบ้างอะเขาจะร้องน้อยแต่ร้องน้อยแต่ร้องทีหนึ่งมันก็
อืม ครับ อ๋อมันดังอ่ะอ๋อมันก็สะท้อนกันใช่ไหมอ๋อ
ด้วยคอนโดอะกำแพงมันติดติดกันใช่ใช่ครับ แต่ถ้าอย่างในบ้านเนี่ยถ้าตัวเดียวแล้วผ่านการฝึกแล้วอะไรแล้วเงี้ย
อืม
พฤติกรรมนิสัยเขาจะ soft ลง
อืมครับ
ก็ ได้หลายๆตัวก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็จริงๆก็ sun conure ก็น่าจะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่กว้างๆหน่อย
ใช่พื้นที่หน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ
อ่า จริงๆเขาก็เป็นนกที่ค่อนข้างที่จะเสียงดังด้วย
ใช่ครับ
อ่าแล้ว อันนี้ก็ นิยมที่จะเอาไปเป็นลูกป้อนหรือว่าฝึกเป็นนกเชื่อง
ใช่ครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนกตลาดเลยก็ว่าได้นะนก sun conure
ใช่นกตลาดใช่ครับ
อ่าแล้ว
ซัน
อายุของเขานี่ อยู่ได้ประมาณสักกี่ปีแบบเลี้ยงดูแลดีๆเลย
ถ้าอายุ ครับถ้าอายุเลยนะเท่าที่ผมทราบมาเมื่อสัก2 เดือนก่อน
ครับ
มีเจ้าของกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งอะเขาเลี้ยงมา27 ปีแล้ว
อืม
ยังอยู่
อ่าแสดงว่า
ซึ่งจริงๆประเทศไทยอ่ะผมยังไม่เคยเห็นใครที่แบบออกมาบอกว่านกตัวนี้อายุ มากมากกว่า27อะครับ
อ่าอ่า ครับผม
ใช่
อืมก็แสดงว่าถ้าเรา
อายุเขาพอสมควร
มีการเลี้ยงดูที่ดีก็อายุของเขาก็จะอยู่กับเราได้นาน
ใช่ครับ นะใช่ใช่ครับ
ก็คือ20ปีขึ้น
ใช่ครับ
อาจจะอยู่กับเราได้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกลุ่ม sun conure ส่วนด้านบนนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรบ้างด้านบนนี้
ใช่ Green Cheek Conure ครับเป็นนกตระกูล conure เหมือนกันนะครับแต่
มันต่างกันยังไงครับ
เหมือน feel คล้ายๆ กับหงส์หยกอะครับมีซากุระมี fallow มี PCB เป็นนกนามสกุลเดียวกันแต่เป็นคนละสายพันธุ์
อ๋ออ่าอ่า อืม ครับผม
ใช่
ก็คืออยู่ในกลุ่ม conure เหมือนกัน
กลุ่ม conure ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
กลุ่ม conure ก็จะมีประมาณ ผมไม่มั่นใจว่า20หรือ30 conure เนี่ยแหละ
ครับผม
เยอะเยอะมาก
ครับ แล้ว เสน่ห์ของพวก
ๆครับ
sun กับ green cheek conure เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
โอเคข้อแตกต่างอันดับแรกๆเลยคือ Green Cheek ราคาเขา drop กว่าบางทีแบบมือใหม่ที่ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะ
ครับ
ไปเล่น sun นะครับจริงๆลักษณะนิสัยเขาคล้ายๆกันถ้า
อืม
sun 10คะแนนเนี่ย เรื่องพฤติกรรมความติดเจ้าของความเชื่องการฝึกอะไรเงี้ย Green Cheek ก็ได้สัก8คะแนน
อืมก็คือใกล้ใกล้เคียงกัน
นะครับ ใช่ใกล้เคียงแล้วราคามัน
อ่า
soft ลงมาเกือบเกือบครึ่งอะครับ
อืม ครับผม
ใช่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
ก็คือ
การฝึกหัดอะไรเงี้ยใช่
อ๋อก็คือจะต่างกันที่ราคาบางที
ใช่ราคา
พวก green cheek ก็เหมาะกับคนที่ มีต้นทุนน้อย
ใช่ครับ
ส่วน sun conure ก็อาจจะอีก step หนึ่ง step ถัดไป
ใช่ครับเคยผ่านมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยอ
อืมครับผม
ยาก up size ขึ้นมาก็จะเป็น
อ่า ก็คือสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นในนกไซส์ขนาดนี้นะก็ควรเริ่มจาก
sun conure ครับ
green cheek
ใช่
แล้วก็ค่อยไป sun ส่วนในระดับที่เล็กลงก็ควรเริ่มจาก
ใช่ครับ
Forpus
พอพัดใช่ครับ
แล้วก็ขยับไปเลิฟเบิร์ดก็ได้
ใช่
แล้วก็ cockatiel
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วน
เป็น green cheek ใช่ครับ
ใน green cheek นี่ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะระบุเพศได้ต้องตรวจเลือด
ต้องตรวจเลือดใช่ครับถ้าในนี้จะมี crimson conure ด้วยนะครับ
Crimson
ใช่ crimson conure
Crimson
อยู่ข้างใน
conure นี่เราดูยังไง
ที่แยกจาก green cheek คือไซส์จริงๆมันคือ green cheek เลยแต่กายภาพภายนอกครับตรงอกเขาจะแดง
อ๋อครับผม
ใช่ crimson อกจะแดง
ครับ
เขาไม่หันออกมา
ก็คือตัวที่สอง
สอง
ตัว
ตัวนั้นเป็น crimson ทั้งคู่เลยครับ
อ๋อเป็นทั้งคู่ก็คืออกเขาจะแดงกว่า
ใช่ ใช่ครับ
จะแดงกว่า green cheek
Green cheek จะถ้าเป็นกลุ่มแดงอ่ะมันจะเป็นแดงเหลืองแต่ถ้า crimson เนี่ยคือจะเป็นแดงแป๊ด
อืม แดงแป๊ดอ๋อก็คือ
ใช่ครับ เฉดจะต่างกัน
เฉดสีต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วราคานี้ต่างกันไหมกับ green cheek
ราคาขึ้นมากว่า green cheek หน่อยนึงไม่ได้เยอะครับ
อ๋อก็คือถ้าไล่ระดับก็คือ green cheek แล้วก็ crimson ใช่ไหม
crimson ใช่ครับ
crimson conure แล้วก็จะเป็น
ใช่
sun conure
ใช่ conure
ก็จะไล่ราคากันขึ้นมา
ใช่ครับ
แต่ความน่ารักความเชื่องพอๆกัน
พอๆกันพอๆกัน
เสียงต่างกันไหม
ก็พอๆกับ green cheek sun จะเสียงโหดสุด
เสียง sun เสียงโหดสุดอ๋อส่วนพวก
ใช่ครับ
green cheek กา
green cheek จะเบาหน่อย
แล้วก็เสียงก็จะนุ่มนวลหน่อย
ครับ
อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่เราทำการเพาะพันธุ์
ครับ
แล้วก็มีจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เราแค่นำเสนอบางส่วนก็เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงถ้าสนใจจริงๆก็ลองติดต่อสอบถามได้ติดต่อคุณเฟียสได้ทางไหนบ้าง
ครับ ครับ ตอนนี้ผม ทางเบอร์โทรก็ได้ครับเบอร์โทร Facebook แล้วก็มี Line Official ของทางร้านอยู่ใช่
ครับผมก็คือ Facebook นี่ใช้
ใช่Facebook ผมชื่อพลกิจกระจ่างแจ้งครับ
ครับผมเบอร์โทรเป็น
เบอร์โทร 0924149991ครับ
ครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราก็ขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มรวงทองฟาร์มแล้วกัน
ครับ ครับ
ก็สำหรับคนที่อยู่ใน จังหวัดอ่างทองหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับก็ผ่านไปผ่านมาก็ลอง
ครับ
แวะมาศึกษานะครับแล้วก็มาอุดหนุนนะครับที่รวงทองฟาร์มนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะครับที่อยากจะนำเสนอสำหรับคนเลี้ยงนกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเฟียสนะครับที่วันนี้ได้ให้ความรู้นะครับในนกหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ฝากกลุ่มเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับก็กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็ฝาก
ครับ ฮะ ครับ
สินค้า ของครูจักด้วยก็คือแคลเซียมนะครับยิ้มยกกรงนะครับก็เหมาะกับนกในทุกๆสายพันธุ์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ